นี่คือเหตุการณ์ความผิดพลาดน่าตกใจที่ถูกกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ ตั้งแต่เหตุการณ์ปั๊มน้ำมันระเบิดในรัสเซีย ไปจนถึงความผิดพลาดในโรงงานหลอมเหล็ก แต่ละคลิปนั้นจะน่าทึ่งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน กังหันลม ในยุคนี้การหาพลังงานทดแทนถือเป็นสิ่งสำคัญ และกังหันลมก็เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ และถ้าจะให้อธิบายกังหันลมนั้นมีการทำงานที่ตรงข้ามกับพัดลม เพราะแทนที่จะใช้ไฟฟ้าในการสร้างลม พวกเขาใช้ลมในการสร้างไฟฟ้า โดยกังหันลมนั้นสามารถพบเห็นได้ทั่วทุกที่ในโลก แต่แม้แต่กังหันลมที่ล้ำหน้าที่สุดก็ยังสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ เหมือนกับเหตุการณ์ในสกอตแลนด์ตอนเหนือนี้ โดยในวันที่ 8 ธันวาคมปี 2011 ชายคนหนึ่งได้บันทึกภาพเหตุการณ์อันน่าทึ่งของกังหันลมที่กำลังลุกเป็นไฟ มันได้สร้างควันจำนวนมหาศาลลอยขึ้นไปในอากาศ และก็ปล่อยเศษซากที่ลุกไหม้ตกลงมาสู่พื้น เชื่อกันว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดมาจากผลของลมพายุเฮอริเคน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง เบื้องหลังไฟที่ลุกขึ้นมาบนกังหัน เนื่องจากมีรายงานว่าในขณะนั้นกังหันลมไม่ได้เปิดใช้งาน โดยหลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ และก็สามารถดับไฟได้อย่างปลอดภัย แต่ทว่าอุบัติเหตุแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ในปี 2017 กังหันลมในอิตาลีนั้นก็ได้เจอกับอุบัติเหตุเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้มันร้ายแรงกว่า ซึ่งคนที่อยู่แถวนั้นก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้พอดี โดยสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดว่าเกิดขึ้นจากอะไร แต่จากภาพนั้นก็เห็นได้ว่าน่าจะมีบางอย่างภายในกังหันลมที่ทำงานผิดปกติ จนปล่อยให้ใบพัดหมุนด้วยความเร็วที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเป็นเช่นนี้กังหันลมจึงไม่สามารถรับแรงที่มาจากการหมุนของใบพัด และก็พังทลายลงมา แต่อย่างน้อยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่มีใครที่ได้รับบาดเจ็บ สะพานถล่มตั้งแต่วันแรกที่เปิดใช้ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศคองโก ในขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นกำลังตัดริบบิ้นเพื่อเปิดใช้งานสะพาน แต่ทว่าเมื่อเขาตัดริบบิ้นเสร็จ สะพานก็ได้ถล่มลงมาทันที โดยสะพานแห่งนี้นั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ข้ามแม่น้ำขนาดเล็ก แต่ไม่ทันจะได้ใช้งานเลย สะพานก็ถล่มลงมาซะแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นั้น เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปช่วยคนที่ตกสะพาน และก็โชคดีที่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่า นี่เป็นงานเปิดสะพาน หรือว่างานปิดสะพานกันแน่ ส่วนสาเหตุที่คาดว่าทำให้สะพานถล่มนั้น คาดกันว่ามาจากจำนวนคนที่เยอะเกิน ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนสะพานขณะที่ทำพิธีเปิด แถมโครงสร้างของสะพานนั้นก็ไม่แข็งแรงพอ จึงทำให้สะพานถล่มลงมาทันทีนั่นเอง โรงงานหลอมเหล็ก การทำงานในโรงงานนั้นบางครั้งก็จะเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่ความปลอดภัยยังไม่ได้มาตรฐาน และยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีก ถ้าที่แห่งนั้นเป็นโรงงานหลอมเหล็ก ซึ่งความผิดพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคนที่อยู่ในโรงงานนั้นได้ เหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นกับพนักงานโรงงานหลอมเหล็กในรัสเซียแห่งนี้ โดยในวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2013 คนงานในโรงงานหลอมเหล็กในเมืองโคโมซามอสได้บันทึกภาพช่วงเวลาอันน่าสะพรึงกลัวของอุบัติเหตุที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาอาจจะตกอยู่ในอันตราย เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเครื่องจักรชิ้นหนึ่งได้ทำงานผิดปกติ และก็เริ่มพ่นเหล็กหลอมเหลวไปทั่วพื้นของโรงงาน
Еблан, что ли, чё поднимает? Нихуя дурак! Вообще лепота, ебама рама! Вот так и работаем.
โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้จบลงโดยการที่พวกเขาต้องปิดโรงงาน และก็ต้องหาทางทำความสะอาด และก็ซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย นอกจากนี้ยังต้องสืบหาสาเหตุของความผิดพลาด เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแบบเดียวกันนี้ในอนาคต ส่วนชายที่ถ่ายคลิปนี้เอาไว้นั้น ถึงแม้ว่าเขาจะยืนอยู่ในจุดเกิดเหตุที่อันตรายอย่างมาก แต่เขาและคนงานทั้งหมดก็ปลอดภัยดี สระว่ายน้ำถล่ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศบราซิล เมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 2021 สระว่ายน้ำความยาว 75 ฟุต ที่ตั้งอยู่ในอาคารขนาดใหญ่ริมชายหาด ได้พังถล่มลงมาใส่ลานจอดรถด้านล่าง ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นแสดงให้เห็นว่าก่อนที่จะเกิดเหตุ มันไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรเลยตามข่าวนั้นไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่ว่าประชาชนกว่า 270 คนนั้นจะต้องอพยพออกมาจากอาคารดังกล่าวทันที โดยการถล่มของสระว่ายน้ำแบบนี้นั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเอามากๆ เพราะถ้าหากว่าตอนนั้นมีคนที่กำลังเล่นน้ำอยู่ พวกเขาอาจจะบาดเจ็บสาหัส หรือไม่ก็เป็นมากกว่านั้น และสิ่งที่น่าตกใจก็คือ อาคารแห่งนี้เป็นอาคารใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นมาในปี 2018 นี้เอง เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีบางคนบอกว่าสระว่ายน้ำนี้ไม่ได้ใช้เหล็กเส้นในตอนที่เทคอนกรีต ซึ่งเป็นวิธีการทั่วไปที่ใช้ในการก่อสร้างเพื่อให้มีความแข็งแรง อย่างไรก็ตามก็ถือว่าโชคดีแล้วที่ในตอนนั้นไม่มีคนเล่นน้ำอยู่ การรื้อถอนที่ผิดพลาด เกาสงเป็นเมืองท่าที่สำคัญในทางตอนใต้ของไต้หวัน และในวันที่ 1 เมษายน ปี 2022 มันก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เมื่อทีมรื้อถอนได้เข้ามาที่ไซต์งาน เพื่อรื้ออาคารไซโลเก่าแห่งหนึ่ง คนงานได้ใช้ลูกตุ้มทุบเข้าไปที่อาคาร แต่เขาก็ต้องวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต เมื่ออาคารนี้ล้มลงไปในทิศทางที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ ที่คุณเห็นอยู่นี้คือโรงงานปูนซีเมนต์ในเขตหนานซีเมืองเกาสง ซึ่งตามปกติแล้วพวกเขาต้องทำตามแผนความปลอดภัยที่จะมีหลายขั้นตอน แต่พวกเขานั้นไม่สนใจในแผนความปลอดภัยนั้นเลย และก็ทุบมันลงมาดื้อๆซะอย่างนั้นทำให้ตัวอาคารไซโลนี้ล้มลงไปผิดทาง และก็ดูเหมือนจะไปล้มทับสายไฟฟ้าแรงสูงเข้า ส่งผลให้รถไฟฟ้าความเร็วสูงต้องหยุดชะงัก โดยเบื้องต้นนั้นทางบริษัทถูกปรับเป็นเงินกว่า 300,000 ดอลลาร์ไต้หวัน และก็ยังโดนสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเรียกเงินค่าปรับเป็นเงินกว่า 5 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน ในการที่ทำให้เกิดฝุ่นซึ่งเป็นมลพิษนั่นเอง ปั๊มน้ำมันระเบิด นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองโวโกกราดประเทศรัสเซีย โดยในวันที่ 10 สิงหาคมปี 2020 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ชุดแรกเข้ามาถึงในตอนเที่ยงเพื่อควบคุมสถานการณ์เอาไว้ แต่พวกเขานั้นก็ไม่สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้ และสิ่งที่พวกเขาทำก็คือต้องรีบอพยพคนออกจากพื้นที่ และหลังจากนั้นไม่นานสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น เชื่อกันว่าไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นมาจากประกายไฟจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ไปจุดชนวนเชื้อเพลิงที่ไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันไปยังถังน้ำมันใต้ดิน และทุกคนก็ลองคิดดูสิครับว่าน้ำมันในถังเก็บน้ำมันใต้ดินนั้นจะมีอยู่เยอะขนาดไหน ไฟจากการระเบิดนั้นลุกลามไปทั่วพื้นที่กว่า 10,000 ตารางฟุต ต้องใช้นักดับเพลิงกว่า 70 คน และก็ยังต้องมีหุ่นยนต์ดับเพลิงพิเศษอีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุการณ์ความผิดพลาดน่าตกใจที่ถูกกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ